สวดีครับชาวยูทูบทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถมือสองนะครับและท่านใดที่สนใจที่จะประกาศขายเราก็ทิ้งอดีตไล